ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกโอ้โหสินค้าขายดีต้องบอกไว้ก่อนว่าขายดีจริงๆคุณผู้ชมนะคนซื้อเยอะมากต่างประเทศก็สั่งซื้อนะโซโซโน
อืม
by ขวัญพิรมหลินนะคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ ง่ายๆเลยลูกพี่ขวัญเนี่ยน้องต่อแล้วก็ตัวพี่ขวัญเนี่ยโดยคุณหมอบอกว่าโดยพี่ขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไขมันพอกตับลดน้ำหนักด่วน
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนน้องต่อเนี่ยหนัก103โลซึ่งก็จะเป็นใหญ่เป็นโตอยู่2อย่าง
ยังไงแม่
ไม่เบาหวานก็ความดันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลดโดยด่วน
ค่ะ <laughs> หนักหน่วง อ๋อ
นางก็ออกกำลังกายอย่างแบบว่าทุกวัน
อืมอืม
ก็อาทิตย์หนึ่งมี7วันนางก็ออกประมาณ6วัน
โอ้
เพราะว่านางมีความรู้สึกว่านางก็ทานโซโซโน่แล้วนางอยากรู้ว่ามันเหงื่อแตกจริงเปล่ามันเหงื่อแตกจริงเพราะสูตรนี้เขาพี่ขวัญเขาคิด
อ๋ออ๋อ เอามันมีอะไรอ่ะแม่
ก็มี L-carnitine
อ๋อจะช่วย burn
L-carnitine มันจะไป burn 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 เนี่ยนะฮะแล้วออกกำลังกายเดินเหมือนอาบน้ำเดินเหมือนวิ่ง
โอ้ โอ้โห
วิ่งเหมือนกระโดด
โอ้โห
กระโดดเหมือนกระโดดตบ
กระโดดตบบินเลยไหมล่ะแม่
แล้วพี่เต๋าเคยทานนะ
ค่ะ
เหงื่อแตกปับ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 
อ๋อ
เหมือนอาบน้ำ
ค่ะค่ะ
นั่นแหละแล้วมัน happy มากไง
เออ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็ถามว่าพี่เต๋าหนูไม่มีเวลาออกกำลังกายหนูทานโซโซโน่ได้ไหม
อ๋อ ได้ไหมคะ
ได้
อื
มันมีสาหร่ายสีน้ำตาลอันนี้มันแค่1ใน20ส่วนเท่านั้นนะที่มาบอกให้ฟังนะฮะเพราะมันมีเยอะที่เราไม่ได้พูดนะฮะ
ม จริงค่ะ
มันมีโสมมีอะไรด้วยนะฮะ มันมีสาหร่ายสีน้ำตาลมันจะไปบล็อกแป้งน้ำตาลไขมัน
อ๋อ
บล็อกไว้ในระดับหนึ่งไม่ให้เข้าไปเยอะเกินก็ทานได้
ค่ะ อืม
นะครับก็แล้วแต่ถ้าคุณชอบออกกำลังกายก็ทานโซโซโนได้คุณไม่ชอบออกกำลังกายหรือไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ทานโซโซโนได้ วันนี้มาแล้วถ้าซื้อเป็นกล่องเนี่ยราคาหลักไม่กี่ร้อยอะไม่กี่ร้อยเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นโปรโมชั่นมันจะคุ้มกว่าค่ะ
ใช่แม่ คุ้มกว่าจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย3กล่องนะคะแถมฟรีให้อีก1กล่องทันทีในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยค่ะ 0911199444 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 0911199444 ค่ะ
มีเบอร์ตรงพี่ขวัญนะฮะโทรไปเวลาปกติ
ค่ะ อืม
แล้วก็ เรา <coughs> ก็ทำธุระอยู่เนี่ยก็พยายามโทรนิดนึงเพราะบางคนบอกว่าโทรไปหลายครั้งแล้วพี่ขวัญไม่รับ
อืม
โทรนิดนึงบางทีพี่ขวัญเข้าห้องน้ำ
<laughs> เขาก็เขารับคนเดียวเนาะแม่เนาะ
<laughs> บางทีทำกับข้าวเลี้ยงลูกเขารับคนเดียวเขาไม่ใช้ call center นะฮะเขาไม่ใช้
อืม
call center เพราะ call center ไม่ได้ทานพี่กล้าพูดเพราะว่าพี่รู้จัก call center เยอะ
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทาน
เป็น robot เนาะ
เขาจะตอบ1 2 3 4แต่นี่เจ้าขอ่งเขาทานเองเขาตอบเองหมดเลยแล้วก็จัดส่งเองนะฮะ
ใช ค่ะ
อังกฤษส่งมาเขาก็ส่งต่างจังหวัดส่งมาเขาก็ส่งหมดแล้วก็ส่งไวด้วยนะฮะ บุ๋มปนัดดาลั่นนะฮะคติสอนหญิงนะฮะแฟนคลับแห่ถามสื่อถึงใครหรือเปล่า
บอกเลยนะคะว่าพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยเป็นหญิงแกร่งนะคะ number one ของวงการบันเทิงจริงๆ นอกจากจะเป็นงานในวงการบันเทิงแล้วก็ยังมีการทำความดีช่วยเหลือสังคมนะคะแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะ เป็นคติสอนใจผ่านอินสตาแกรมนะคะ บอกว่าผู้หญิงเราต้องให้กำลังใจกัน ไม่ใช่มาอิจฉาใส่ร้าย นินทาไร้สาระ เพราะถ้าผู้หญิงไม่ให้เกียรติไม่สนับสนุนไม่สู้เพื่อผู้หญิงด้วยกันเองใครจะมาช่วยเราแฮชแท็กเริ่มต้นที่ตัวเรา
อุ้ย เออ โอ้ย
ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีบางคนแอบคิดเหมือนกัน แล้วก็แอบถามว่า เอ๊ะ ข้อความนี้
ออ่างหรือเปล่า
เอ๊ะ หมายถึงใครนะ เอ๊ะ ใครนะแม่
โอ้ออ่างหรือเปล่า
ใครอ่ะ เอ๊ะ คิดไม่ออกเลยอ่ะ เอ๊ะ
เออ ออ่างหรือเปล่า
ออ่าง ป้าอึ่งเหรอแม่
ป้าอึ่งที่อยู่ลาดลี
รัดลีเหรอ อ๋อ
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร ป้าอึ่ง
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 อืม
หลังๆป้าอึ่งพูดอะไรคนไม่ค่อยอะไรกับป้าอึ่งแล้วนะ
เพราะอะไรอะแม่ ฮะ อ๋อ <laughs> อืมเขาเริ่มชินกับแบบ
คนบางคนพูดเนี่ยคำพูดคนเกรงใจ คนบางคนพูดคำพูด คนมองว่า
อืม <laughs> เหมือนเป็นลมเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอแม่อืม
ใช่เหมือนลมเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูหมาหมาวิ่งหนี
อุ้ย
ไม่เราพูดโดยรวมเราไม่ได้พูดถึงใครไงก็เหมือนที่ผมโพสต์ไง
ค่ะแม่ ค่ะ ก็จริงเนาะ
เราพูดถึงป้าอึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
ใครสักคนหนึ่ง
ป้าอึ่งที่อยู่ลาดลี ต่อธนภพมั่นใจไม่โป๊โพสต์รูปกางเกงขาสั้นเขินคนแซวอะไรนะมือมีขาที่สามมันไม่ได้เห็นนี่เขาเอามือปิดนี่
พี่ต่อธนภพ
ฉันก็พยายามส่องแล้วนะ <laughs>
<laughs> อ่ะก็เป็นนะคะ
ฉันก็ว่าน่าจะยาวอยู่นะ
อะไรอะขายาวก็นี่ไงเขาเป็นหนุ่มหล่อสูงยาวเขาดีนะสาวๆค่ะสาวๆหลายคนเห็นก็คลั่งไคล้นะคะ
ขายาว ยาวชัวร์เด็กคนนี้ ขายาว
หลังจากที่ผ่านช่วงโควิด-19 มาได้เนี่ยคุณต่อเองเขาก็บอกว่ามีหลายอย่างเลยนะที่สนใจมากขึ้น อย่างตอนนี้เนี่ยเสพติดเรื่องงูค่ะ แต่ยังไม่คิดจะเลี้ยงนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยกับภาพล่าสุดภาพนี้เลยทำเอาหลายคนเนี่ยต้องมองแล้วมองอีกนะคะ กับภาพที่ใส่ขาสั้น
ไม่เห็ นไม่เห็น
ก็มีความเขินบ้างนะคุณต่อก็ยอมรับ
เขาปิด หมดเลยเห็นไหมล่ะ
คือมีคนไปแซวว่าเขาเนี่ย
คือพี่ไม่ชอบนะภาพอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
คือไม่เปิดโอกาสให้พี่จิน
มันต้องเปิดเผยเหรอแม่
ให้กูจินตนาการ <laughs> ไม่ให้กูจินตนาการเลยอ่ะ
มันก็มีแค่สองขาแล้วมันจะไม่มี
พี่ขอ warning น้องต่อว่าน้องต่อทำไม่ถูกต้องนะคะ
<laughs> แม่
คือเปิดสักนิดนึงให้มันเห็นให้คนได้จินตนาการนิดนึง
มันก็มีแค่สองขานะ หนูก็ไม่มีขาที่สามนะ
คือไปปิดไงพี่ไม่โอเคกับภาพเนี้ย พี่ว่ามันต้องเปิดอีกนิดนึงแต่ยาวยาวแน่นอน
อ๋อ หมายถึงขา
แขนขายาวนิ้วเนื้อยาวไอ้นี้ก็ยาว
นะ ค่ะ
ไอ้เนี้ยอะไรวะจะพูดออกมันเนี่ยพูดออก
อะ ไรแม่คอยาว อะไร
คอ
ก็คอไงแม่คอยาว
ยาว ยาวแน่นอนการันตี ขาวด้วย
ค่ะแม่
คอเขาขาวไงแล้วมันจะแดงๆด้วย
อ๋อ อ่ะ
ปากเขาแดงอมชมพูนิดๆคงไม่ม่วงหรอกเขาเป็นคนปากแดงสุขภาพดี
อ๋อ ผิวเขาดีจะไปม่วงได้ไงแม่
ดูก็รู้แล้วว่ายาว คอยาว
คอค่ะแม่
ว่าถ้าหัวเราะอะไรคิดแต่เรื่องต่ำๆคิดแต่เรื่องลามกคิดแต่เรื่องต่ำๆคิดแต่เรื่องใต้สะดือ
ยิ้มใหญ่เลยเนาะยิ้มใหญ่เลย
ฮะ หุ่นอย่างเงี้ยการันตี คอยาว
ค่ะแม่
7 นิ้วได้ไหมคอเราเนี่ย
แม่ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดแล้วล่ะ
เหรอ
ค่ะ
อะไร อีบ้าความยาวของคอ คอมนุษย์เรามันประมาณกี่นิ้วแล้วแต่คนเนาะ
แล้วแต่คนล่ะแม่
บางคนก็6 นิ้ว
อย่างมาคาร่านี่กี่นิ้วอะแม่
โอ้โห
ทำไมอะทำไมพูดไม่ได้อะแม่
โอ้เดี๋ยวกูพูดเลย กูจะอ้วก
โอ้
ของมาคาร่าคอใช่ไหม
ค่ะแม่
คอมาคาร่าเนี่ยก็จะประมาณ8 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอ้า อีนี่ก็หล่อนผอมลงใต้คงใต้คางหล่อนก็ชัดขึ้นไงก็คอหล่อนดูยาวอีนี่คิดแต่เรื่องลามก
อ๋อช่วงก่อนนางแบบว่าอ้วนคอก็เลยสั้นกว่านี้
อ้วนคอก็ประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วตอนหลังนางผอมลงก็ประมาณ8 นิ้วครึ่ง
อ๋อมันโปร่งขึ้นอืม
มันโปร่งขึ้น คนคอยาวไงก็คนผอม
ค่ะแม่
นะฮะน้องต่อนี่ก็ประมาณ7 นิ้วคอนะฮะ
ค่ะ
<laughs> คิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้พวกเนี้ยลามกนะฮะ นุกสุธิดาดีกว่านะฮะเปิดใจหลังชาวเน็ตเนี่ยมองทำไมพูดถึงสามีไม่ดีเลย
ค่ะก็หลังจากที่พี่นุ๊กสุธิดานะคะออกมาประกาศนะคะข่าวร้ายว่าเธอเองเนี่ยป่วยนะคะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวซึ่งคุณนุ๊กเนี่ยมีการเปิดใจบอกเล่าเรื่องราวอาการป่วยของตัวเองแล้วก็มีการพูดถึงคุณฮากิมหรือว่าสามีชาวต่างชาติของเธอนะคะว่าคุณฮากิมเนี่ยไม่เชื่อและยังคิดว่าเธอเนี่ยทำการแสดงละครแถมยังพูดจาไม่รักษาน้ำใจว่าจะร้องไห้ไปทำไมยังไม่ตายเลยซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตบางคนเขาเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมคุณนุ๊กเนี่ยถึงยกเรื่องนี้ออกมาพูดถึงสามีในมุมแบบนี้นะคะทีนี้พอผู้สื่อข่าวไปเจอตัวเธอนะเธอก็เลยมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เธอก็ชี้แจงบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ความผิดของฮากิมนะคะเพราะว่าตลอด2ปีที่ผ่านมาคือเราเนี่ยก็ทำยิมมาโดยตลอดคุณนุ๊กเขาก็จะมียิมของเขานะคะแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้สามีกลับบ้านเลยเพราะว่าการทำยิมของเธอเนี่ยมันขาดทุนมาตลอดทีนี้เนี่ยด้วยความที่สามีของเธอเนี่ย้เป็นคนเดียวจริงๆที่ทำให้เกิดการขาดทุนได้น้อยลงถ้าวันไหนไม่มีเขายิมจะขาดทุนหนักมากๆเพราะฉะนั้นเธอเลยเหมือนกับว่าไม่ได้ปล่อยให้สามีเนี่ยกลับมาบ้านแม้แต่วันเดียว
อ๋อ โอ อ๋อ
ตัวฮากิมเนี่ยเขาไม่มีวันหยุดเลยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเขาทำงานหนักมากเขาก็เลยคิดเข้าใจว่านะคะคุณฮากิมเนี่ยอาจจะคิดว่าเธอเหมือนกับว่ากีดกันเขาหรือเปล่ารวมกับถึงว่าเธอเนี่ยไปบอกข่าวร้ายเรื่องที่ว่าเธอป่วยด้วยเนี่ยก่อนที่น้องสาวของเธอจะแต่งงานได้เพียงแค่เดือนเดียวเขาก็เลยเหมือนเข้าใจผิดว่าหรือว่าจะเป็นเพราะว่าคุณนุ๊กเนี่ยไม่ชอบครอบครัวของเขา
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่ใช่หรอก
มันก็เลยอาจจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะพอเป็นแบบนี้แล้วเป็นการแสดงละครหรือเปล่านะคะแต่พอหลังจากที่เขาเนี่ยเห็นก้อนเนื้อของคุณนุ๊กแล้วเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่ปั้นปึงเนี่ยก็มาเป็นดีมากๆดูแลลูกทำทุกอย่างอย่างดีเลยเพราะเขาเนี่ยคงจะรู้สึกผิดเขาคงรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำค่ะ
อืม อืม อืมอืม เออนะฮะนุกก็เป็นมะเร็งแต่บางทีพี่เต๋าก็งงนะเพราะว่านุกเนี่ยเวลาเขาแถลงข่าวเรื่องการเป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะมีโก้ธีรศักดิ์นั่งอยู่ใกล้ๆตลอดเราก็เลยสงสัยว่าโก้เป็นมะเร็งเองหรือว่านุกเป็นมะเร็ง
<laughs> เขาเป็นเพื่อนสนิทกันไง
อ๋อเหรอแล้วก็ให้นุกพูดสิถ้าโก้มานั่งทำไมทุกช็อตล่ะ หรือโก้เป็นมะเร็งด้วย
ไม่ใช่แม
เต้านมหรือ่ว่าลูก
ไม่ใช่ล่ะ
<laughs> ไม่คือเราสงสัย เราเห็นทุกรายการเลยต้องมีโก้นั่งอยู่ด้วย
เขาเป็นแบบคู่หูกันนี้หรือเปล่า
เข้าใจก็ให้นุกเขาเป็นมะเร็งให้นุกเขาพูดสิจะบอกโก้หลายทีแล้วโก้ไม่ต้องไปนั่งโก้เป็นมะเร็งด้วยเหรอ
คือแม่จะบอกว่าให้พี่โก้ออกจากเฟรมตรงนั้นก่อน
ออกจากเฟรม
อ๋อ
ยังไม่ต้องไปเกาะเยอะ
ถึงจะอยู่ด้วยกันแต่ก็ออกมาก่อน
ออกมาก่อนให้นุกเขาพูดในเรื่องของการเป็นมะเร็งเพราะนุกเขาดังกว่าโก้อ่ะเขาต้องให้เขาพูดไปว่าเขาเป็นมะเร็งตรงไหนรักษายังไง
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอหลังๆฉันเริ่มไอ้โก้มเข้าไปบ่อยจังเลยอีกตกลงอีโก้เป็นมะเร็งด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ได้เป็นแม
ที่ก่ล้าพูดเพราะว่าสนิทกับโก้นะฮะโก้เป็นคนขยัน
อ๋ออ๋อ ค่ะ
บ้านขายของทำรายการช่องเดียวกัน
อืม
เดี๋ยวสิกำลังจะเล่าจะให้หมดเวลาอย่างเดียว
<laughs>
บ้านขายของทำรายการช่องเดียวกันนางยังเอาของที่บ้านเนี่ยเอาเมนูที่บ้านมาขายที่ช่องให้พิธีกรกินอีก
ค่ะ โหขยันมาก
แล้วนางก็ขนมาหมดเลย
โอ้โห
ขนมาทุกเมนูที่คนสั่ง
โอ้
ยกเว้นเมนูกูไม่ส่งมาให้นะ
อ้าว
<laughs> ต้องขอขอบคุณโซโซโน่ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มจริงๆ เอามาฝากให้คุณผู้ชมแล้วนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับโซโซโน่ไปเลย 3 กล่องแถมฟรีให้อีก 1 กล่องทันทีค่ะ ในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรเลยค่ะ 0911199444 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 0911199444 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะคุณผู้ชมนะงานงอกนักร้องลูกทุ่งมีเมียแล้วนะฮะไปทำสาวท้องใครเอ่ยมาคาร่าหรือเปล่าติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ค่ะ